โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะมาทำเสียง Titan TV กดที่ข้อความ กดเพิ่มข้อความ แล้วก็กดใส่ข้อความอะไรก็ได้นะครับ แต่แบบนี้ผม test ก่อน กดที่ข้อความ แล้วก็กดที่ข้อความทำให้พูดต้องการเลือกชายนะครับต้องการกดตรงนี้แล้วมันเป็นโปรนะครับให้เรากดย้อนก่อนผมจะบอกว่าทำยังไงเราต้องการอัดคลิปหน้าจอนะครับ แล้วก็เอาคลิปที่เราอัดหน้าจอ มาวาง แล้วก็การย้อนคลิปอีก 0.8 ทีนะครับต้องการกดส่งออกนะครับ กดส่งออกก่อนแล้วทำสองครั้ง เอาคลิปก็เข้ามาใหม่ ถ้าต้องการกดไปที่วิดีโอ กดย้อนกลับ กดส่งออกกลับเข้ามาใหม่กลับเข้ามาเนี่ยนะครับ กดเอฟเฟกต์ข้อเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เสียง กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ต้องการกดส่งออก แล้วก็เราก็กลับเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้นะครับต้องการกดเอฟเฟกต์เสียงต้องการกดตรงนี้นะครับต้องการกดความเร็ว แล้วเข้ามาให้มันเป็น 0.8 การกดส่งออก แล้วมันจะเป็นแบบนี้